สวัสดีครับ วันนี้คุณอยู่กับผม Viva นะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปทำกิจกรรม Loy Krathong ปี สองพันยี่สิบสี่ กันครับ ที่อัปเดตเข้ามาในวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกเจ็ด นั่นเองครับ ซึ่งอัปเดตเข้ามาพร้อมกับในส่วนของกิจกรรมคลาสสี่แล้วเนาะ หลายๆคนอาจจะหลงลืมไปนะครับ ว่ามันมีกิจกรรมนี้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ด้วย เพราะว่าทุกคนกำลังมุ่งมั่นตั้งใจในการที่จะเก็บเลเวลให้ตัวละครไปถึงเลเวล สองร้อยห้าสิบ ครับ แต่วันนี้มาแวะพักนิดนึงแล้วกันเนาะ มาดูกิจกรรมตรงนี้ก่อน มันเป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆ เพราะมันมีโอกาสสุ่มได้การ์ด Kraken แท้หนึ่งใบเลยครับ กิจกรรมก็มีตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ เงื่อนไขการเข้าร่วมมีเลเวล หนึ่งร้อย ขึ้นไปนะครับ เข้าร่วมได้ทุกตัวละครใน หนึ่ง ไอ ดี ครับ quest จะ reset ทุกตีสี่แล้ว quest เนี่ยก็จะไปเริ่มที่เมืองอยุธยาครับ โดยการที่เราจะทำ quest เนี้ยแล้วใครที่ยังไม่เคยทำในส่วนของ quest เข้าดันอยุธยาเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลไปเลย เพราะว่าในยุคปัจจุบันของเรามีใบ World Moving ครับ สามารถพาเราเข้าไปได้แบบสะดวกสบายโดยไม่ต้องทำ quest อีกต่อไปครับ แล้วก็ quest เนี้ยครับมันค่อนข้างจะง่ายมากๆ แค่ซื้อวัตถุดิบไปส่งให้กับ เอ็น พี ซี เท่านั้น และเราก็มีโอกาสที่จะได้ไข่สุ่มมาสุ่มการ์ด Kraken แล้วก็ของต่างๆอีกมากมายครับ วัตถุดิบที่เราจะใช้ในการส่ง quest นะครับ ก็มีขนมปัง หนึ่งร้อย อัน Fire Arrow หนึ่งร้อย อัน Bokeh หนึ่ง อัน Diamond Ring หนึ่ง อัน ใบชุบ หนึ่ง อัน แล้วก็สุดท้ายในส่วนของเข็มมูก้า ยี่สิบ อันครับ ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้สามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ครับ ยกเว้นเข็มมูก้าเท่านั้นที่เราต้องไปล่าจาก monster สุดท้ายครับเราก็มาดูในส่วนของของรางวัลที่น่าสนใจ rare item เลยก็คือในส่วนของ Kraken Card นั่นเองครับ คุณสมบัติของมันเรียบง่ายมากครับ ฟรีบวกสิบ สามารถใช้ skill Hiding Level หนึ่ง แล้วก็ Raid Level หนึ่ง ได้ครับ เมื่อเราทำการ raid ไปแล้วมีโอกาสทำให้ศัตรูติดสถานะ Bleeding ครับ หรือเลือดออกนั่นเอง การ์ดเนี้ยสาย damage ค่อนข้างจะชอบครับ ลำดับต่อมาก็จะมีในส่วนของ Wing เจ็ด วันครับ Costume Sparking Fountain แล้วก็ Sparking Stick ตัวนี้สามารถ option ได้ด้วย เดี๋ยวพาไปดูว่าสามารถ option อะไรได้บ้าง แล้วก็มี Shadow Deacon Silunium แล้วก็ยา buff ต่างๆ มากมายครับ costume ตัวนี้นะครับ เมื่อหมดกิจกรรมไปแล้วสามารถ enchant ได้ครับ เมื่อยังอยู่ในกิจกรรมนะครับ สามารถใช้ skill Odin Power Level สอง ครับ ในส่วนของ Sparking Stick ตัวนี้นะครับ ได้ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สุดท้ายเพิ่มค่าประสบการณ์ที่ได้รับจาก monster สามเปอร์เซ็นต์ครับ และ Enchant ของมันนะครับ มีทั้งสายกายภาพแล้วก็สายเวทครับ ถ้าเราเล่นสายกายภาพก็ออฟเป็นกายภาพใกล้ไกล ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์ที่ได้รับจาก monster สิบเปอร์เซ็นต์ครับ รวมปากของมันอีก สามเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ถือว่าของดีมากๆ ทางด้านสายเวทก็เช่นกันครับ ได้ damage ทางเวททุกธาตุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เพิ่ม อี พี กับมอน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โดยที่การ enchant เนี่ยมีให้เราเลือก สอง อย่าง ก็คือเลือกจ่ายด้วยเงิน หนึ่ง ล้านเซนนี่โอกาสสำเร็จ ยี่สิ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ Silver Wine หนึ่ง อัน โอกาสสำเร็จ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าเปิดได้เนี่ยผมแนะนำให้เป็น Silver Wine แล้วกันเนาะ ค่อนข้างที่จะถูกกว่าที่จะเอาเงิน หนึ่ง ล้านมา option ครับ ก่อนที่จะไปเริ่ม quest ใดๆครับ เรามาซื้อวัตถุดิบเตรียมไว้เลย เมื่อเราเริ่มดำเนินการเดิน quest จะได้ไม่ต้องเสียเวลาวกไปวนมาเพื่อมาซื้อวัตถุดิบอีกหนึ่งรอบครับ ขั้นแรกซื้อขนมปังที่ เอ็น พี ซี กลางพอนเทล่าตัวนี้ครับ มันสามารถที่จะ ดี ซี ได้ด้วยนะ แต่ผมขี้เกียจละ ก็เอาตัวนี้ซื้อไปเลยครับ ผมขอซื้อไปทั้งหมด สองร้อย ชิ้น ผมจะทำทั้งหมด สอง รอบครับ ก็ในส่วนของลูกธนูเนาะ ก็ให้เดินเยื้องขวาเข้าไปที่ห้องตรงนี้ได้เลยครับ คุยกับ เอ็น พี ซี Arrow Trade ครับ แล้วก็เลือกว่าซื้อ Arrow แล้วก็ดึงลูกธนูมาทั้งหมด สองร้อย ดอกครับ ใบชุบเราก็เดินมาทางด้านซ้ายที่อยู่ตรงข้ามกับห้องขายลูกธนูครับ แล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี Tool Dealer ตัวนี้ครับ แล้วก็เลือกซื้อมาได้เลย ช่อดอกไม้ แล้วก็แหวน Diamond Ring ครับ ให้เพื่อนๆมาพิกัดนะตรงนี้ของเมืองพอนเทล่า แล้วเข้าไปที่ห้อง Wedding ได้เลยครับ เขาก็จะขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการแต่งงานทั้งหมดเลย แต่ณ quest นี้เราจะใช้แค่ bouquet แล้วก็ Diamond Ring เท่านั้นครับผม วัตถุดิบสุดท้ายครับก็เป็นในส่วนของ Cactus Needle ผมเตรียมมาทั้งหมด สี่สิบเอ็ด อันครับ เพื่อทำสองรอบ หลังจากที่วัตถุดิบเพื่อนๆครบเรียบร้อยหมดแล้ว ก็ให้เพื่อนๆกดตาม Navigator ตรงนี้ได้เลย เพื่อดำเนินการเริ่ม quest ในลำดับแรกครับ หรือถ้าใครมีใบ World Moving ก็กด map ขึ้นมา แล้วเปลี่ยนจากมิดการ์ดตรงนี้เป็นในส่วนของ Localizing ศูนย์หนึ่ง ครับ แล้วก็เลือกไปที่อโยธยา Village แล้วก็ move ไปเลย แล้วก็เดินตาม Navigator ไปเพื่อทำการรับ quest ลำดับแรกครับ คุยกับ เอ็น พี ซี คิดเลือกหัวข้อที่สองครับ ข้าอยากเข้าร่วมเทศกาลด้วย หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆเดินตาม Navigator ไปได้เลยครับ เมื่อมาถึงตรงนี้ให้คุยกับ เอ็น พี ซี มัมครับ เขาจะบอกให้เราไปเตรียมวัตถุดิบมา อย่างที่ผมได้พาไปซื้อณตอนต้นคลิปครับ หลังจากที่เราไปรวบรวมวัตถุดิบมาทั้งหมดแล้วนะครับ ให้คุยกับมัมอีกหนึ่งรอบ แล้วเลือกหัวข้อว่ารวบรวมวัตถุดิบทั้งหมดได้แล้ว เขาก็จะให้กระทงเรามาหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งชุดวัตถุดิบ เมื่อเราคุยอีกหนึ่งรอบแล้วเราเลือกหัวข้อสอนค่าทำกระทงนะครับ เขาจะไม่เอาวัตถุดิบเราไป ซึ่งผมเข้าใจเองว่าเป็นแบบนี้ เราต้องเอากระทงตัวนี้ไปลอยก่อนครับ เมื่อกระทงตัวนี้หมดออกไปจากตัวละครเรา เราถึงจะกลับมาแลกอีกหนึ่งชุดได้กับ เอ็น พี ซี มัมตัวนี้ครับ ในส่วนสถานที่ที่เราจะไปลอยกระทงนั้นนะครับ มันก็คืออโยธยาฟิลศูนย์สองครับถ้าเราไม่ได้ทำ quest เราจะไม่สามารถ move ไปที่นั่นได้ครับ แต่ยังไม่ต้องถอดใจนะ ผมมี trick ให้อีกนิดนึงครับ เปิด map ขึ้นมาครับ แล้วก็เลือกอโยธยา dungeon ครับ เลือกที่ dungeon ชั้น หนึ่ง เอฟ ครับ ให้เราเดินมาที่จุดขวาล่างตรงที่เมาส์ผมชี้ตรงนี้ครับ หรือจะวิ่งก็ได้ หลังจากนั้นก็ให้เราออก warp ตัวนี้ไปครับเราก็จะมาโผล่ในส่วนของ map อโยธยาฟิลศูนย์สอง เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ไปที่จุดเหลืองตรงนี้เพื่อดำเนินการลอยกระทงครับ เมื่อเรากดคุย เราจะมีโอกาส แปด สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้ในส่วนของลอยกระทง book ครับ ซึ่งลอยกระทง book ตัวนี้เอาไปแลกต่อในส่วนของไข่ลอยกระทง เพื่อเอาไปสุ่มในส่วนของการ์ด rare Kraken นั่นเองครับ แต่ถ้าเราไปตกในส่วนของ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับว่าเราเข้ามาฟรีเลยครับผม โอเคครับ แสดงว่าผมเป็นคนที่โชคดีเนาะ ตกอยู่ในส่วนของ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ให้เราเดินตาม Navigator เมื่อกี้ไปนะครับ เราต้องเดินออกไปเองครับ ไม่สามารถใช้ By World Moving ไปได้ เมื่อเดินออกมาถึงตรงนี้แล้วครับ ก็ให้คุยกับ เอ็น พี ซี ทองดีครับ เลือกว่าข้านำบันทึกความทรงจำวันลอยกระทงมาให้ท่านแล้ว เราก็จะได้ในส่วนของ อีเวนต์กระทง สองพันยี่สิบสี่ scroll มา หนึ่ง ชิ้นครับ ใครที่จะมาทำครั้งที่ สอง ถึงครั้งที่ ห้า ต่อหนึ่งวันเนี่ย ก็ให้มาพิกัดที่ผมยืนนะตรงนี้เพื่อเข้าไปคุยกับมัมอีกหนึ่งรอบ และก็ทำเหมือนเดิมเลย เลือกว่ารวบรวมวัตถุดิบมาให้ทั้งหมดแล้วครับ เราก็จะได้กระทงมาอีกหนึ่งใบครับ แล้วก็เอาไปลอยที่เดิม วิธีเข้าเข้าแบบเดิมได้เลยครับ เท่ากับเราทำสองรอบได้ไข่มาหนึ่งใบเท่านั้นครับผม ไหนๆก็ได้มาใบเดียวแล้วครับ เปิดมันซะตรงนี้เลย ถ้ามันยังไม่ได้ออกในส่วนของ Kraken เนาะ ก็ให้มันออกมาในส่วนของสวมใส่ส่วนปากแล้วกัน เพื่อที่จะได้เอาไป option ให้เพื่อนๆดูต่อครับ สาม สอง หนึ่ง มา เรียบร้อยครับ ใบ blessing สามชิ้น เอามาทำไม skill ฉันก็มีครับ โอเค จบแล้วสำหรับการทำ quest ลอยกระทงปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ quest ไม่ยากครับ แต่ยุ่งยากในการเข้ามาเฉยๆ ซึ่งถ้าใครทำ quest เข้าอยุธยามาเรียบร้อยแล้ว ก็คิดว่าค่อนข้างจะง่ายกว่าที่ผมพามาณวันนี้ครับ ส่วนวันนี้ Viva ขอตัวลาไปก่อน ใครยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์ ใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีได้การ์ด Kraken กันทุกคนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย